Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Crossfire Legends กันอีกแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับมาแล้วก็มีการอัปเดตใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยนะครับก็อย่างที่บอกกันไปนะครับเกมนี้มีการแข่งขัน e-sport ชิงเงินรางวัลทั้งปีกว่า สี่ ล้านบาทนะครับใครที่มั่นใจในฝีมือนะครับก็เตรียมฝึกฝนฝีมือไว้ได้เลยนะก็สำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ Big Update นั่นเองก็จะมีทั้งโหมดการเล่นใหม่ๆนะครับแล้วก็พวกไอเทมปืนใหม่ๆนี่อัปเดตเข้ามาในร้านค้ากันด้วยนอกจากปืนใหม่ๆจะอัปเดตเข้ามาในร้านค้านะครับก็ยังมีปืนใหม่ๆเข้ามาให้เราสุ่มในวงล้อสุ่มปืนกันด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงอ่าวงล้อสุ่มปืนนะครับโอเคครับสำหรับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมที่อ่าน่าสนใจนะครับนั่นก็คือกิจกรรม Cast Game Crossfire Legends กันนั่นเองก็คือว่าให้ทุกๆคนนะครับทำการอัปโหลดคลิปของเรานะครับลงใน YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้จากนั้นนะครับก็ทำการคอมเมนต์ลิงก์วิดีโอของตัวเองนะครับเข้าไปในโพสต์ใต้กิจกรรมในเพจ Crossfire Legends นะครับอ่าใครที่ได้รับเลือกวิดีโอนะครับก็รับไปเลย เอ็ม โฟร์ เอ วัน Blue Crystal แบบถาวรเลยนั่นเองโอ้ สำหรับลิงก์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับเรามาพูดถึงโหมดใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามาดีกว่านะครับนี่เลยครับโหมด Casual สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในโหมดนี้นะครับนั่นก็คือ Unlimited Weapon สำหรับโหมดนี้นะครับก็คือโหมดกระสุนไม่จำกัดนั่นเองเราสามารถยิงปืนได้แบบว่าต่อเนื่องโดยไม่ต้องทำการ reload กระสุนนะครับในโหมดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสาดกระสุนกันกระจุยกระจายเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นนะครับเรามาเล่นแบบว่าหัวโตกันก่อนดีกว่าโหมด Big Head หัวโต Quick Play เล่นกันเลยโอเคครับนี่ก็คือตัวผม ซี เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง มาแล้วนะนี่ก็คือปืนใหม่ของเรานะครับ เอ็ม จี สาม Legendary Dragon อ่าได้จากวงล้อสุ่มปืนนะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นปืนที่โคตรโหดกระโดดยิง <laughs> โอ้ยโดนตายเลยหืมแต่เมื่อกี้เรายิงตายไปตัวหนึ่งนะครับอ่าอะไรแล้วฮะอะไรละอืมเป็นไง อุ้ยโอ้โหโดนไอหัวโต minigun โกนะครับอ่าแกอยากจะตายใช่ไหมแกอยากจะตายใช่ไหมฮะอืเห็นอยู่หัวเบลเลอร์เธอโอ้ย แม่โหดแล้วจ้าโอ้ยพวกนี้มันโหดมากนะครับมาสงสัยต้องทำการขว้างระเบิดไปแล้วแกตายซะเถอะอือเรียบร้อยโอ้ยระเบิดฆ่าไปสองตัวเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยมาลองใช้ปืนใหม่กันดูอือโอ้ยตายอีกแล้ว แหมโอเคครับเราลองมาเปลี่ยนปืนกันบ้างดีกว่านี่เลยปืนพิเศษของเรา เอ็ม โฟร์ เอ วัน Blue Crystal อืมจิ้วเป็นไงเป็นปืนที่เก็บเสียงเก็บเสียงโอ้โห นี่แน่ยิงหัวแตกสองตัว รู้สึกไอคนนี้มันโหดจังนะ ฮะชอบฆ่าเราเหรอ เดี๋ยวเราจะไปดักข้างๆนะครับเออเรียบร้อย level up โอ๊ย แม่ชอบตายแบบไม่ทันรู้ตัว ลองเปลี่ยนปืนดูหน่อยสิ ไม่ไรปืนสกาปั๊บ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 อืมไม่ค่อยอุ้ยโอ้โหแพ้แล้วครับ แหม่แย่จริงๆ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงปืนใหม่ที่สุดเทพกันดีกว่านะครับ ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน Blue Crystal นั่นเองสำหรับปืนนี้นะครับผมก็ได้ถาวรมาเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ปืนนี้นะครับจากการสุ่มวงล้อนะครับ หรือไม่ก็กิจกรรม Cast Game Crossfire Legends อย่างที่บอกกันไปนะครับ โอเค เรามาพูดถึงวงล้อสุ่มปืนกันดีกว่า นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลย ปิ้ง นี่สำหรับส่วนตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่ต้องใช้เพชรในการสุ่มหาปืนนั่นเอง หรือสุ่มหาไอเทมต่างๆนะครับก็บอกได้เลยว่าการใช้เพชรสุ่มตรงนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ปืนแบบถาวรกันด้วย อย่างเช่นนี่เลยครับ เอ็ม จี สาม Legendary Dragon นะครับอ่าเราก็ได้จากตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ เอ็ม โฟร์ เอ วัน Blue Crystal สำหรับปืนตระกูล Blue Crystal นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างจะพิเศษเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่าเราสวมใส่ครบทั้งเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนกล ปืนพกแล้วก็มีดนะครับ มีดคุคิ Blue Crystal นะครับ เราก็จะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ สามารถยิงแล้วก็ทำให้ศัตรูนี่ติด slow น้ำแข็งได้นะครับ แล้วก็ทำให้พลังโจมตีลดลงด้วย โอ้โหโคตรโหดเลยทีเดียวแม่ก็สามารถสุ่มหาได้จากตรงนี้นะครับ นี่เลย ดี อี Blue Crystal คุคิ Blue Crystal นะครับ ใส่ครบทั้งเซตนะครับ มาโหดแน่นอน โอเคครับผม เรามาดูร้านค้ากันดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ก็มีปืนดีๆนี่เพิ่มเข้ามาเพียบเลยทีเดียว ปืนไรเฟิลนะครับ ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน Royal Dragon โอ้เป็นปืนที่ขายดีนะครับผม เป็นลายแบบว่าสีแดงๆตรุษจีนเกล็ดมังกรด้วยนะ แล้วก็ยังมีปืนอื่นๆที่โคตรเท่อีก อย่างเช่นปืนนี้ โอ้โหดูสิ มีไฟลุกด้วย <laughs> ปืน sniper ก็น่าสนใจไม่เลว โอ้โห ปืน Barrett เป็นปืน sniper ที่แหมบอกได้เลยว่าพลังโจมตีรุนแรงมากนะครับ เราลองมาซื้อแบบว่า เจ็ด วันดีกว่า สองร้อยสิบ เพชร นี่เน่ซื้อทันที โอเคครับ เรามาทำการติดตั้งสุดยอด เดี๋ยวลองไปเล่นโหมดกระสุนไม่จำกัดกันดีกว่านะครับ Unlimited Weapon ลุยกันเลย มา มาเอ้ยชุบค้างไว้ ปล่อย อือหือถ้าเสียงจะดังขนาดนี้ หัวแกต้องลั่นแน่นอน ปืน ชึบ เล็งไว้ เล็งไว้ โผล่มาสิ จะยิงให้หัวแตก <laughs> อยู่ไหนวะ สำหรับโหมดนี้นะครับ สังเกตได้ว่ากระสุนจะไม่จำกัด เพราะฉะนั้นก็สาดไปเลยแบบไม่มียั้ง อ่า เฮ้ย อะไร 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 เพื่อน เพื่อน เรียบร้อย มาเด้ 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 อันนั้นเพื่อนเรานี่หว่า <laughs> สวัสดีจ้า อีเจ ใจเย็น ใจเย็น เออ นั่นเพื่อนเรา อย่าไปยิง อย่าไปยิง เฮ้ยจะโอ้ อย่านะ อย่านะเฮ้ย ใจเย็น ใจ โอ้โห แหมเป็นปืนที่ใช้ง่าย แหมใช้ง่าย อะไร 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 เอ้ย มาใกล้ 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 โอ้โห อืม ตายซะก่อน เป็นไง แรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ บอกเลยว่า โอ๊ย ตาย สำหรับโหมดนี้นะครับ แนะนำเลยว่าปืนที่ไม่ค่อยมีแรงถีบนี่จะดีเยี่ยมนะครับ ปืนนี้นะครับ เรากดทีเดียวนี่จะเป็นแบบนี้ กดทีเดียวนี่มันจะยิงค้างนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับปืนที่ไม่ค่อยมีแรงถีบจะได้เปรียบอย่างมากอ่ารัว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 เข้าหัวเข้าหัว headshot headshot มาดิมาดิอือหือเป็นไงตายตายตายอ้อย <laughs> มินิโกอีกแล้วปืนนี้ อะไรอะไรล่ะเป็นไงปืนนี้เราได้เปรียบปืนนี้เราได้เปรียบอือหืออือหือรัว headshot headshot เอาเด้เอาเด้เอาดิโอ้โหฆ่าไปสามตัวแล้วก็สิ้นใจเรายังไม่ยอมแพ้หรอกนะศัตรูเยอะศัตรูเยอะเป็นไงโอ้ ระเบิดฟุตบอลเหรอเมื่อกี้โอ้โหอย่างโหดอย่างโหดนี่มามาดิมาดิมาดิไหนดูสิฆ่าไปสิบสองคนนะครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงบูคิโต้บูคิโต้ <laughs> เจอปืนกลระยะใกล้แหมตายเหมือนกันนี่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 ตายเออเรียบร้อยเป็นคนปิดเป็นคนปิดฉากเจาะเจาะ <laughs> โอเคครับเราลองไปซื้อปืนใหม่กันอีกสักกระบอกดีกว่าไหนดูสิปืนไหนกำลังโปรโมชั่นนะครับปืนนี้คืออะไรเอ่ยปืนกลเบาเหรอซื้อเลย นี่สุดยอด confirm นะครับผมอยากจะลองปืนนี้จังเลย เอ็ม สิบสี่ นะครับโอ้โหปืนไฟอย่างที่เห็นกันไปซื้อเลยครับอ่า confirm โอเคเรามาเล่น Unlimited Weapon กันอีกรอบดีกว่านะครับคราวนี้ขอเป็นแผนที่พีระมิดอ่าเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วเป็นไงเริ่มมาใช้ปืนไฟนะครับผม ยิง โอ้โห ทีเดียวรัวรัว โอ้ยศัตรูศัตรูไม่ไฟตายตายไฟลุกไฟลุกไฟลุกอืมโดนเลยครับผมลองเป็นปืนนี้ดูบ้าง โอเค ปื๊บมาเด้มาเด้ปืนกลเบารัวขนาดนี้รัวขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงความแรงอืมตายไปแล้วสองเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยตายเลยครับผมเกมนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องอ่าซื้อปืนเทพๆนะครับสเต็ปดีก็ชนะได้ชิวๆนี่เด็นี่เฮ้ยอะไรอะไรอืมเป็นไงล่ะเข้ามาถึงฐานแล้วเว้ยมาเด้มาเด้ <laughs> บุกเข้าฐานเออกระโดดเป็นไงเป็นไงโคตรปั่นป่วนโคตรปั่นป่วนโอ้นี่เด็นี่ บุกเข้าฐานแล้วเว้ยบุกเข้าฐานแล้วเว้ยเออ กระโดดกระโดด <laughs> ศัตรูโอ้โห สนครับสนเขาเรียกว่าสนเขาเรียกว่าสนเป็นไงเป็นไงอือหือโอ้โหเข้าหัวอีกมามาไอ้ไอ้จะโดนตาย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 ถอยถอยโอ้โหไม่ทัน ฆ่าไปกี่คนวะโอ้โหสิบสามโคตรโหดกลับมาใช้ปืนเดิมปืนไฟปืนไฟโอ้โหโอ้โหเยอะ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 ศัตรูเยอะ ต้องระวังเลย เรียบร้อยปิดฉากอีกแล้วมามาโอ้ยมันถือค้อนมาฟาด <laughs> น่ารักน่ารักทำตัวน่ารักโอ้โห ปืนใหม่นี่สุดยอดจริงนะครับปืนไรเฟิลนี่ก็สุดยอดนะครับปืนกลปืน sniper อย่างที่บอกกันไปปืน Barrett นี่เป็นปืนที่รุนแรงมากนะครับจะสังเกตได้ว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับพลังโจมตีเจ็ดสิบสามนะครับแต่ว่าปืน Barrett พลังแปดสิบ สิบ ยิงทีเดียวหน้าสั่นโอเคครับเรามาพูดถึงโหมด Battle กันบ้างดีกว่าสำหรับโหมด Battle นะครับก็จะมีทั้งโหมดธรรมดาและก็โหมด rank นะครับโหมดอันดับนั่นเองสำหรับโหมดธรรมดานี่ก็แหมจะได้ของไม่ดีเท่ากับโหมด rank นะครับนอกจากนั้นนะครับในโหมด rank นี่ก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าโหมดธรรมดากันอีกด้วยสำหรับตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีของรางวัลสำหรับคนที่อ่าได้อันดับ หนึ่งถึงสิบ ด้วยนะครับรางวัลที่ได้นะครับก็จะมีทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ rank อันดับหนึ่งนะครับจะได้รับ Samsung เอส แปด กันเลยนะครับผมโอ้โหใครที่อยากจะได้ของรางวัลนะครับก็เข้ามาเล่นในโหมด rank นะครับแล้วก็ชิงของรางวัลกันไปได้เลยโอเคตอนนี้อยากจะเล่นโหมดระเบิดก่อนที่จะไปเล่น ขอเปลี่ยนปืนสักหน่อย Barrett อ่า เอ็ม โฟร์ Blue Crystal เป็นปืนที่สุดยอดแล้วล่ะโอเค เล่นโหมดวางระเบิดกันเลยแบ่งฝ่ายกันเป็นฝ่ายก่อการร้ายกับฝ่ายตำรวจนะครับอู้รู้สึกว่าเราได้เล่นเป็นผู้ก่อการร้ายเราต้องทำการไปวางระเบิด <laughs> สวัสดี มีใครอยู่ไหมเอ่ย ต้องฟังเสียงฝีเท้าดีๆนะครับเฮ้ยรู้สึกว่ามีคนอยู่ในน้ำ น่าจะเป็นศัตรูอยู่ด้านล่าง โอ้ไปฝั่งนู้นแล้วเหรอเห็นแล้วเว้ยเออยิงก่อนยิงก่อนได้เปรียบ <laughs> เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหนั่นเพื่อนเรานี่หว่า โอเคจุดวางระเบิดอยู่ไหน อยู่นี่สินะ โอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย ใจเย็นใจเย็นต้องวางละ ปึ๊บปึ๊บ เอาละครับผม แล้วก็ทำการ เฝ้าระเบิด อยู่ไหนดีเอ่ยอยู่ด้านหลังดีกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ ใครโผล่เข้ามาพ่อยิงไม่เลี้ยงโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เรียบร้อยตายซะเถอะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ระเบิดอุ้ยอุ้ย นั่นศัตรูนี่หว่า มาได้อืมอืมเป็นไงระเบิดน้ำแข็ง <laughs> เฮ้ยศัตรูศัตรูโอ้โหอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเอาดิเอาดิอืมอืม ฝีมือฉันไม่ธรรมดาจริงโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเราจะไปวางระเบิดที่จุด A นะครับ มองซ้ายมองขวาให้ดี เอาละครับผมเอ้ยโอ้โหมันดักอยู่ตรงนั้น <laughs> เต็มหัวเลยครับ เรียบร้อยเมื่อกี้ศัตรูตายแล้วสงสัยต้องเปลี่ยนปืนสักหน่อย มาเลยคราวนี้ใช้ปืนแบบว่า Barrett นะครับโผล่มาดิจะใช้ปืนนี้ยิงให้ยับมามาเล็งไว้ละมาเด้โผล่มาดิ ปืน Barrett เราได้เปรียบเราได้เปรียบเพราะว่าเราเป็น sniper โอ้โห ปาบไม่โดนว่ะ เสียเปรียบแล้วเนี่ยเสียเปรียบแล้วเนี่ยเอ้ยโผล่มาดิโอ้ยตายก่อน <laughs> ไปดูเพื่อนกันบ้างดีกว่าไหนดูสิโอ้ย ตายเลย mission fail แกบังอาจมากนะเดี๋ยวคราวนี้บุกด้านขวากันบ้างดีกว่าจะเอ๋ตัวเองมีใครโผล่มาไหมเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยศัตรูศัตรูเอาเด้เอาเด้ขึ้นมาเด้ ตายไปเถอะเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนเราวางที่จุดนั้นแหละ เอาละครับผมเราต้องไปช่วยเพื่อนเอาละเว้ยเพื่อนจ๋าเรามาแล้วเอ้ยศัตรูอยู่ในน้ำ ได้ยินละได้ยินละอือเต็มหน้าไปเซ่ <laughs> ขว้างระเบิดไปแล้วนี่เป็นไงโอ้โหกระโดดยิงยิงยิงอืออืออือ headshot headshot เป็นไงเอ้ยโอ้โหโดน Barrett สปริงถึงกับร่วง เอาเลยเพื่อนอ่าโอ้โหมันใช้ blue crystal ของเราแล้วเพื่อนเรา <laughs> ไม่เป็นไรแบ่งปันกันใช้แสดงฝีมือของปืนนี้ให้ดูหน่อย เพื่อนเราอาจจะใช้ดีกว่าเรานะครับ โอ้เรียบร้อยจอนนี่เอาละโอ้มันเปลี่ยนปืนใหม่ มันใช้ปืนของศัตรูระวังนะเพื่อนมันกำลังเฝ้าระเบิดอยู่แถวนี้แหละ เพื่อนเราก็มองซ้ายมองขวานะครับไม่กล้าที่จะผีผามออกไปฝ่ายเราก็เหลือหนึ่งอุ้ยฝ่ายมันมาจากด้านหลัง โอเคครับตอนนี้ฝ่ายเรากำลังนำสามสองอ่าศัตรูอยู่ไหน เฮ้ยชึบ ปะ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 โอ้โหเยอะเยอะไปไหนเยอะจริงๆเยอะมากๆอืมอืม เอาละครับผม เราจะทำการลงด้านล่าง อ่าแล้วก็ ขึ้นตรงนี้แหละ ศัตรูศัตรูปั๊บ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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหนอือเรียบร้อย เป็นไงเขาใช้เทคนิคเนินนะ <laughs> ชนะแล้วหมอบก่อนหมอบอื้ออื้อนี่เป็นไง ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าอุ้ยเพื่อนเราตายหมดเลย สวัสดี <laughs> จะเอ๋ตัวเอง โอเคครับศัตรูเหลือหนึ่งคน อ่ามองให้ดีนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีข้างหลัง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าไม่ใช่โอ้ยโอ้โหมันแอบอยู่นั่นแหละเพื่อนเออสุดยอด ชนะแล้วครับเฮ้ยเราเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยเมื่อกี้โอ้สุดยอดฆ่าไปสิบตายสี่โอเคครับก็แหมเป็นการเล่นที่โคตรสนุกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ